สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับตัวละครใหม่ล่าสุดที่เป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพที่เขานั้นได้มีการปรากฏตัวมาซึ่งตัวละครตัวนั้นเนี่ยนั่นคือกิลลิงแฮมที่เขานั้นได้มีการปรากฏตัวมาในร่างไฮบริด โดยที่ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขานั้นปรากฏตัวออกมาในร่างไฮบริดมันก็เลยเป็นที่สงสัยกันนะว่าเขาจะมีความสามารถอะไรและก็เป็นพลังแบบไหนเพราะว่าด้วยการที่เขานั้นมีความรอบคอบเหมือนกับลูฟี่มันก็เลยน่าสนใจนะพลังของเขาเนี่ยที่ความรอบคอบไม่ได้เป็นสีดำเหมือนกับพวกลูจิและก็ไม่ได้เป็นสีดำเหมือนกับพวกความผู้เฒ่านี่มันจะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่านะว่าความสามารถของเขามันคือความสามารถและก็พลังที่เป็นความสามารถของสัตว์เทพอะไรแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งหลังจากเนื้อหาในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะสนใจตัวละครตัวนี้เกี่ยวกับความสามารถพลังผลปีศาจของเขาใช่ไหมฮะ แต่ผมกลับคิดว่าการที่กิลลิงแฮมเขานั้นปรากฏตัวออกมาในร่างไฮบริดมันคือการที่อาจารย์โนดะจู่ๆเขานั้นก็เปิดเผยความสามารถมาเลยนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถสายโซออนที่มันตื่นขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะได้มีการเปิดเผยความสามารถคุณโกะมาแล้วมันก็เลยดูเหมือนว่าความสามารถภาคีอัศวินเทพเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยแล้วก็เฉลยมาเร็วเกินไปหรือเปล่าผมก็เลยคิดว่าการที่อาจารย์โนดะเขานั้นเปิดเผยความสามารถของกิลลิงแฮมมาไว้ขนาดนี้เนี่ยมันก็เลยน่าคิดนะว่าตัวละครตัวนี้เขานั้นจะมีความลับบางอย่างที่มันซ่อนเอาไว้จนมันทำให้การเปิดเผยความสามารถพลังผลปีศาจเนี่ยมันคุ้มค่ามากกว่าการเปิดเผยหน้าตาของเขา เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้น่าสนใจนะกิลลิงแฮมการที่อาจารย์โนดะนั้นเลือกที่จะไม่เปิดเผยหน้าตาของเขาเนี่ยนี่มันจะเป็นเรื่องราวที่ว่าหน้าตากิลลิงแฮมมันจะเป็นการเปิดเผยเรื่องราวบางอย่างที่เอลบาฟหลังจากนี้หรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีคำพูดแซวที่บอกว่าแชมล็อกพาพวกเขามาที่เอลบาฟทำไมหรือว่าพวกเขานั้นจะมาเยี่ยมหลุมศพของฮาราน โดยที่จากคำพูดพวกนี้ก็จะดูย้อนแย้งกันนะฮะเพราะว่าก่อนที่พวกเขานั้นจะพูดถึงฮารานเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้พูดชัดเจนว่าเอลบาฟคือเกาะที่ไม่ได้ขึ้นกับรัฐบาลโลก แต่ว่าการที่เขานั้นพูดถึงฮารานเหมือนกับคนที่รู้จักแล้วก็สนิทกันเนี่ยนั่นมันจะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่านะว่าภาคีอัศวินเทพพวกเขานั้นรู้จักกับฮารานเป็นการส่วนตัว ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายความว่าเหล่าภาคีอัศวินเทพเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเอลบาฟในอดีตในช่วงเวลาที่เจ้าชายโลกิกับกษัตริย์ฮารานนั้นได้มีการต่อสู้กันในอดีตก็เป็นได้ เพราะว่าประเด็นที่น่าสนใจนั่นคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าพวกแชมล็อกพวกเขานำมาทาบทามโลกิให้เข้าร่วมกับพวกภาคีอัศวินเทพอะไรพวกนี้ ซึ่งโลกิเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปแต่ว่าเรื่องราวที่มันสำคัญเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าภาคีอัศวินเทพไม่ใช่พวกเขาทุกคนที่เป็นเผ่ามังกรฟ้ามาตั้งแต่เกิดแต่ว่ามีบางคนที่ถูกเชิญแล้วเข้าไปนะฮะแล้วก็ได้เข้าร่วมภาคีอัศวินเทพในภายหลัง เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ามีคนบางส่วนที่ไม่ใช่เผ่ามังกรฟ้าตั้งแต่เกิดที่เป็นภาคีอัศวินเทพเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันน่าสนใจขึ้นมานะว่ากิลลิงแฮมการที่เขานั้นไม่ได้เปิดเผยหน้าตามาในตอนล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่ว่ากิลลิงแฮมเขานั้นจะไม่ใช่เผ่ามังกรฟ้ามาตั้งแต่เกิดแต่ว่าเขาเนี่ยคือคนที่เหมือนกับโลกินั่นคือถูกชวนให้เข้าภาคีอัศวินเทพในภายหลังเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะว่าเขา จะเป็นตัวละครที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่หน้าเหมือนใครบางคนหรือว่าเป็นญาติใครบางคนที่มีหน้าตาที่เหมือนกันก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าขนาดแชมล็อกยังมีหน้าตาที่เหมือนแชงแล้วก็เป็นฝาแฝดกันขนาดนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นกิลลิงแฮมก็เลยน่าคิดนะว่าตัวละครตัวนี้เขานั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครที่เรารู้จักกันหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องราวที่มันน่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าเขาอาจจะเป็นตัวละครที่เคยโผล่มาในเนื้อหาการย้อนอดีตก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในเหตุการณ์กอดวาเล่เนี่ยมันก็จะมีหนึ่งตัวละครที่ใส่หน้ากากซึ่งมันน่าสนใจนะกิลลิงแฮมและคนคนนั้นพวกเขาสองคนนั้นจะเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่ เพราะว่าอัศวินเทพที่ใส่หน้ากากเนี่ยสองคนนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่เป็นคนเดียวสูงมาก และถ้าเกิดว่าเขานั้นเป็นคนเดียวกันนั่นก็หมายความว่ากิลลิงแฮมเนี่ยเขานั้นก็น่าจะมีอายุที่เยอะพอสมควรเพราะว่าเขานั้นอยู่มาตั้งแต่รุ่นเฟกแลนกาลิงที่อยู่ในเหตุการณ์กอดวาเล่ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะฮะ และนั่นก็เลยทำให้กิลลิงแฮมเนี่ยมันดันไปตรงกับเรื่องราวคนใส่หน้ากากที่มันมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกับคนยักษ์เอลบาฟเพราะว่าในเหตุการณ์การย้อนอดีตเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เล่าเรื่องบิ๊กมัมว่าในช่วงสมัยอดีตเธอนั้นเคยอยู่ที่เอลบาฟและในเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดที่มาเธอร์คาเมลและก็เหล่าเพื่อนๆของเธอเนี่ยได้หายตัวไปอย่างปริศนาและก็ไม่ได้มีการเปิดเผยว่าพวกเขาได้ตายไปหรือว่าหายตัวไปไหนกันแน่ แต่ว่าหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือหนึ่งในเพื่อนของบิ๊กมัมนะฮะมันมีคนหนึ่งที่ใส่หน้ากากเหมือนกับภาคีของเซนเทพในอดีตและก็หน้ากากกิลลิงแฮมในตอนล่าสุด โดยที่เรื่องราวพวกนี้มาดูเชื่อมโยงกันอย่างแปลกประหลาดนะว่าคนคนนี้เนี่ยพวกเขาทั้ง3คนนั้นจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนของบิ๊กมัมในอดีตที่เขานั้นเคยอยู่ที่เอลบามาก่อนและหายตัวไปเนี่ยเขานั้นคือคนเดียวกับภาคีอัศวินเทพที่กอดวาเล่และก็เป็นคนเดียวกันกับอัศวินเทพในตอนล่าสุดนั่นคือกิลลิงแฮมที่ได้ปรากฏตัวมาในร่างไฮบริดเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะพอเข้าใจได้นะว่าทำไมเขาถึงได้มีการพูดถึงกษัตริย์ฮารานและเขานั้นก็จะกลายเป็นจุดเชื่อมโยงเรื่องราวในอดีตที่มันเกี่ยวข้องกับกษัตริย์ฮารานและก็โลกิที่มันได้มีการเกิดขึ้นในอดีตและมันเนี่ยก็อาจจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่ว่าเหล่าเพื่อนๆบิ๊กมัมและก็มาเธอร์คาเมลในอดีตเนี่ยพวกเขานั้นโดนบิ๊กมัมกินไปหรือเปล่าหรือว่าพวกเขาหายตัวไปไหนแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนกันแน่ โดยที่เรื่องราวพวกนี้ก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ